ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีการขายสองแบบนะครับ คือแล้วแต่ดวงกับไม่ต้องใช้ดวง คือชอบบ่นน่ะไอ้พวกแบบชอบบ่นน่ะทำไมต้องเอาไปใส่ตู้ด้วยอ่ะใส่ตู้ผมหมุนหมดตู้อ่ะมันก็เอามาขายเลยปะล่ะอะไรเงี้ย ก็ได้ เลือกไปเลยแล้วกัน คือถ้ามั่นใจในดวงตัวเอง บอกก่อนมาตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบนะครับ วันที่สามเมษายนถึงสามสิบเมษายน นี้เลือกวิธีการซื้อสองแบบ คือถ้ามั่นใจในดวงตัวเองนะ ก็ซื้อกล่องสุ่มเอา กล่องละยี่สิบห้าเพชร นะครับ ใช้จำนวนโทเค็นในการแลกเสื้อตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบห้าโทเค็นนะแปดสิบห้าโทเค็นใช่ไหมใช่ละแปดสิบห้าโทเค็น อืม แต่ว่า ถ้าน้องดวงดี น้องก็คือก็จะได้ไปเลยนะครับ น้องอาจจะสุ่มกล่องเดียวยี่สิบห้าเพชรออกได้กางเกงช้างไปเลยก็ได้ นะ แต่ถ้าเกิดไม่ออกก็เก็บไปเรื่อยสะสมไปแปดสิบห้าโทเค็นแรก ส่วนในพวกที่แบบว่าไม่เอาผมไม่อยากสุ่มผมเกลือผมเกลือไปซื้อในร้านค้านะเข้าร้านค้าไป ปั๊บ มันก็จะมีให้ซื้อนะครับ อยู่ในแฟชั่นนี่แหละ แล้วก็กางเกงไปหาดูนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เพชร ห้าร้อยห้าสิบห้าเพชรนะครับ ซื้อไปเลย ไม่ต้องสุ่ม ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เข้ามาตรงนี้จะมีให้เลือกสองแบบ สุ่มกล่องละยี่สิบห้าเพชร นะ ออกก็ออก ไม่ออกก็โทเค็นไปแลกแปดสิบห้าโทเค็นกับซื้อเลยห้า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  ห้าห้าห้าเพชรเอาไป จะได้ไม่ต้องบ่นว่า ผมดวงไม่ดีครับ ผมอยากซื้อเลยครับ ไปซื้อนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้าเพชรสำหรับกางเกงช้างตัวนี้ จบ ก็